ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ เป็นช่วงเรื่องสวนทุเรียนกันหน่อยนะครับเพราะว่า เริ่มจะเข้ารูเข้ารอยแล้วก็จะมา เรื่องราวของอดีตนักรบดำ ค่ายปักธงชัยครับหรือทหารพรานดำเองในยุค 40 ปีที่แล้วนะตั้งแต่สมัยปี 21จนถึง ปี 40 ครับมาเล่าเรื่องราวอดีตฟังสมรภูมิ ช่องบกนะครับอีกหนึ่งท่านหนึ่งตำนาน ครับผม ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังปวดเข่าเหมือนเดิมหน้าหนาวนี่ยิ่งปวดเข่าซ้ายมากครับ อากาศมันเย็นก็ยิ่งปวด ก็ถ้าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ ระมัดระวังกันรักษาสุขภาพนะครับ เพราะว่าหิมะ ทราบว่าหิมะตกหิมะหนา ดูแลสุขภาพนะครับไม่ได้ปวดกระดูกเรียก ทำหน้าบึ้งหน้างอนะครับผม เจอกันอีกนานครับสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับรุ่นพี่ร้านพานจู่โจมครับปักธงชัยอีกหนึ่งท่านครับผม ก่อนสังกัดกองร้อยไหนครับท่าน
968
968
พยัคฆ์ดำ
พยัคฆ์ดำ เล่าเลยครับท่านตั้งแต่เป็นมาสำหรับภูมิไหนมั่งอะไรมั่ง
ตั้งแต่ สมรภูมิบ่ สมรภูมิที่ เป็นที่น่าเสี่ยงและอัตรากระจายการสูงก็คือช่องบก โดยผบ.ร้อยดำโดยผบ.ร้อยจ่าสิบเอกราชันวัชระ ได้ถูกส้มโจมตี โดยฝ่ายเขมรแดง ถูกระเบิดเคโมตายทั้งหมด7 ศพ ในวันเดียวกัน ออกจากนั้นมานะครับได้เคลื่อนกำลังมาช่วยที่ช่องพริกอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์
ที่ยองบกนี่รบกันรุนแรงไหมครับ
รุนแรงมาก
หมายว่ามีทหารเวียดนามเข้าด้วย
เข้าด้วยแล้วก็การสูญเสียของฝ่ายเรา จะสูญเสียมากกว่าฝ่ายตรงข้ามแต่เราก็แก้ ทางกับฝ่ายตรงข้ามได้ ครับ แล้วอยู่ในสมรภูมิที่นั่นคือการลำเลียงส่ง ไอ สิ่งอุปโภคบริโภคลำบากต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นอย่างมากเพราะว่าการอาบน้ำอาบท่าที่นู่น การเสี่ยงมันสูง ถ้าเราผิดพลาดมาก็คือว่าตายอย่างเดียว
เห็นว่ากับระเบิดก็เยอะต้องใช้ตอร์ปิโดบกในการทำลายกับระเบิด
ครับ ใช่ใช้ท่อตอร์ปิโดบกสอดเพื่อทำลายเปิดช่องทางให้ในการวิ่งหรือการเดินสัญจรหรือการตัดทางเพื่อ เจาะทางเข้าไปซุ่มโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยที่ผมอยู่นั้นเป็น พันโทศักดิ์ชัยอ่ำคองธรรมเป็นผบ.ค่ายส่วนแยกที่17ของ ช่องบก พันโทศักดิ์ชัยอ่ำคองธรรมนะครับ ที่ไปอยู่ช่องบก รู้สึกว่าลบกัน หนักมากอยู่ช่องบกนะครับลบกันที่ว่าหนักมากๆนะครับ
ทั้งปืนใหญ่ทั้งลูกยาว
ทุกอย่างครับสารพัด ทุกอย่าง หนักแล้วก็เป็นสมรภูมิที่ถือว่าหนักหน่วงนะครับ
ตอนนั้นใช้กำลังพรานจาก ค่ายปากกี่กองร้อยครับเข้าตี
ที่ตรงนั้นเข้าประมาณที่ผมที่จำได้นะครับที่ว่าอยู่ขนาบข้างกันนะมีอยู่3กองร้อยนะครับ3กองร้อยนะครับ สับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดโดยที่ว่าเราไม่ได้ถามว่าเป็นกองร้อยไหนบ้างเพราะว่าเราถือว่าเป็นผ้าพันคอดำแดงเราจะถือว่าเป็นพวกเดียวกัน
เลือดเดียวกัน
ครับ คือช่วยทำอะไรก็ช่างคือเราต้องได้ชัยชนะกลับคืนมานะครับ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ทำให้ พวกเราหรือส่วนกำลังพลหรือส่วนกำลังรบเรานี่ ผิดหวังในส่วนนี้ครับ ถ้า ยุคทุกวันนี้กับยุคแต่ก่อนรู้สึกว่าทุกวันนี้จะ ไม่ค่อยลำบากเท่ากับเหมือนยุคของพวกผมที่กำลังเป็นทหารพรานอยู่ที่นั่นนะครับเพราะการกินอยู่ลำบากการส่งกำลังบำรุงก็ลำบากนะครับส่วนมากจะเป็นการจรยุทธ์หรือเดินเท้าเข้าไปเพื่อการตีนะครับของค่ายปักธงชัยนะครับ
ตามยุคตามสมัย
ครับครับ
หนทางเข้าถึงแต่ก่อน
ถูกครับถูก มันเป็นการที่เล่าแล้วมันไม่จบกันสิ้นกันง่ายๆนะครับมันเป็นการเล่าแล้ว มันเป็นไม่ใช่ว่าปลุกปั้นเรื่องขึ้นมาค่ายปักธงชัยมันเป็นการรบกันจริงๆแล้วก็เป็นร้อยเป็นค่ายที่ รบทั่วประเทศจริงๆนะครับผมยอมรับ
เพราะว่าเป็นทหารพรานกองทัพบกเนาะ
ครับ ก็ถือ
แล้วที่ช่องบกเรานี่เฉียดตายบ้างไหมครับ
ก็เฉียดตายอยู่ครั้งหนึ่งครับคือเข้าไปเป็นลักษณะจะเข้าไปเอาน้ำเอาท่าอย่างเงี้ยเป็นการถูกซุ่มโจมตีก็มีครับก็รู้สึกว่าเกือบว่าทุกคนนะครับ แต่ว่าที่ตายนั้นก็คือกองร้อยผมก็คือผมร้อยไปก่อนเขาครับก็คือตาย ทั้งหมดวันเดียวก็7 ศพนะครับจ่าสิบเอกราชันวัชระนะครับตาย
พอเสร็จจากช่องบกก็ถอนกำลังมาที่ไหนครับที่
ช่องพริกครับ
ช่องพริก
ครับช่องพริกของอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
บัวเชษ อ๋อเขตบัวเชษเส้นนั้น
ครับ บัวเชษเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการรบที่ป่าปลายนะครับแต่เข้าไปช่องบก ปี30ของบ้านกวดบุรีรัมย์นี่ตอนนั้นหนักครับตอนนั้นหนัก พอๆกันกับช่องโอบกช่องบกพอๆกับช่องโอบกที่อยู่บ้านกวดบุรีรัมย์ปี30ครับ ตอนนั้นกองร้อยผมก็บาดเจ็บและตายก็ร่วม10 นายนะครับ
ตรงนั้นเนินอะไรเนิน538หรือเปล่าครับนั่นเนินอะไร ที่บ้านกรวด
538มั้ง538ครับ เนิน ของช่องบก ช่องบกนั่นช่องโอบกช่องโอบกครับ ตอนนั้นนะมันเป็นของ กำลังผสมระหว่าง อะไรเวียดนามแล้วก็เขมรที่เข้าตีพวกเรานะครับ ตอนนั้นนั่นตายเยอะครับ ทหารหลักของ สกลนครร23,400หรือไงเนี่ยที่ผมจำได้นะครับตอนนั้นแตกละลายครับละลายผมได้เข้าไปกู้ช่วยกัน กองร้อยผมขึ้นไป968ขึ้นไปกองร้อยนึงแล้วก็ จะส่งเข้ามาคือฉลามขาว956เข้ามาช่วยอีกครับ ตอนนั้นอยู่กันอยู่ ประมาณเดือนนะครับแต่ว่ารบกันทุกวันนะครับตอนนั้นหนักแล้วก็รู้สึกว่า ได้ฐานยิงราชัน ได้ฐานยิงราชันอยู่ที่เขื่อน อะไรเขื่อนเมคา ที่อยู่บ้านกวดยิงช่วยนะครับฐานยิงราชัน
เป็น ฐานยิงสนับสนุนโดยยิงช่วย
ครับฐานยิงปืนใหญ่แล้วก็ตชด.หัวหินยิงช่วย ตรงนั้น การสูญเสียเราก็ ไม่ถึงกับ มากเท่าไหร่แต่ว่าหนักใกล้เคียงกับช่องบกที่อยู่บนนะครับช่องบก เป็นการรบที่ว่า คำว่าเลือดหรือลูกผู้ชายนี่ถ้าใครอยากใช้ก็ต้องไปอยู่ค่ายปักธงชัยสมัยก่อนครับแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่มันเป็นนักรบที่ รบเพื่ออุดมการณ์แต่ก่อนแต่ทุกวันนี้มัน พูดไม่ถูกนะครับมันเป็นการรบที่ ในเมืองในป่าคอนกรีตซะมากกว่ามันเป็น ไม่มีการรบอะไรแล้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็ การกระทำต่างๆแต่ก่อนนะครับ
การดำเนินกลยุทธ์มันจะไม่เหมือนก่อน
นี่ก็ ไม่ครับแต่ก่อนว่าผม รบแบบ กองโจรรบแบบผคคครับการเรียนรู้ของผมจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหมือนของทหารหลักนะครับ
ว่าทหารพรานเราก็ใช้รูปแบบกองโจรเป็นหลักที่ใช้มาจากผกคมาฝึก
ใช่ ใช่เป็นการซุ่มโจมตีซะมากกว่า
13 อย่าง13ท่ามหาการนี้ก็ได้มาจากผกค
ใช่ ครับ
นำมาฝึก
แล้วถ้าใครจะเข้าไปเป็นลูกเจ้าพ่อคูหลวงของค่ายปักธงชัยถ้าท่านผ่าน18ด่านมนุษย์ทองคำได้ก็ถือว่าสุดยอดของคนแล้วครับ ก็ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับถือว่าผมก็กระอักเลือดเหมือนกันที่ผ่านในจุดนี้ได้ก็ถือว่าสุดๆแล้ว ก็ฝากคนรุ่นหลังกันแล้วกันนะครับว่า ขอให้เป็น วิทยาทานแล้วก็เป็นการ ศึกษาและบทจำความได้ว่าพวกผม ที่บุกให้กับพวกท่านสู้เพื่อรักษาดินแดนไทยให้กับพวกท่าน รุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็ขอให้ พึงสังวรไว้ด้วยว่า อะไรก็ช่างทำของเราแล้วก็รักษาแผ่นดินเราให้ได้ให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ